เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยกรมวิทยาศาสตร์บริการลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่ที่บริเวณท่อลำรางที่พบน้ำเปลี่ยนเป็นสีชมพูท้ายซอยเทศบาลบางปู 55 ยัวซ่า หมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการกรมวิทยาศาสตร์บริการนำโดยนางสาวดวงกมล ชาวศรีหมุดผู้อำนวยการกองตรวจและรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์พร้อมด้วยปลัดชยาทัศน์ดีมาปลัดอำเภอผู้ใหญ่ชาวสิทธิปกรณ์จุลแก้วผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่สท.สุดารัตน์ชูเจริญสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูนายธงชัยวิเศษบุปผารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนางสาวพัฒนิชาสุภาพนักวิชาการสุขาภิบาลปฏิบัติการเทศบาลตำบลบางปูตลอดจนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่และเจ้าหน้าที่กองตรวจและรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์กรมวิทยาศาสตร์บริการลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่โดยนางสาวดวงกมลชาวศรีหมุดผู้อำนวยการกองตรวจรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้เปิดเผยหลังได้รับการประสานจากทางอำเภอว่าพบน้ำเปลี่ยนเป็นสีชมพูบริเวณท้ายซอยเทศบาลบางปู 55 ยัวซ่า หมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านจึงพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้นเท่าที่ตรวจสอบโดยใช้เครื่องมือวัดและตรวจสอบคุณภาพน้ำพบว่ามีค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำเป็นศูนย์แสดงว่าไม่มีออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่บริเวณนี้ได้ส่วนค่าความเป็นกรดด่างอยู่ในเกณฑ์ปกติเท่าที่ประเมินการเบื้องต้นน้ำที่เป็นสีชมพูอาจจะเป็นจุลินทรีย์ซัลเฟอร์สีม่วงทำให้มองเห็นน้ำเป็นสีชมพูมักพบในน้ำที่ขาดออกซิเจน
แต่ว่าคุณภาพน้ำก็คือมันไม่มีออกซิเจน ก็เลยทำให้
ค่ะ
ครับวันนี้เราเข้ามาทำอะไรครับ
วันนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ก็ได้รับการประสานงานนะคะจากทางอำเภอเพื่อที่จะเข้ามาดูในกรณีของน้ำที่เป็นเกิดปรากฏการณ์ที่เป็นน้ำสีชมพูค่ะ ที่บริเวณแถวนี้ค่ะ
เบื้องต้นที่เราเข้ามาตรวจสอบนี่เราพบว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เท่าที่ตรวจสอบโดยใช้โพรบวัดเบื้องต้นของคุณภาพน้ำค่ะ ก็พบว่า ค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ ตั้งแต่จุดตรงนี้จนกระทั่งถึงจุดตรงท้ายเลยค่ะ ก็คือแสดงว่าไม่มีออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำแล้วก็จะทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตก็อาศัยอยู่ที่นี่ไม่ได้ค่ะ แต่ส่วนเรื่องค่าความเป็นกรดด่างก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ไม่ได้แตกต่างค่ะ
คาดว่าเกิดจากอะไร
ตอนนี้เท่าที่ประมาณการเบื้องต้นน่าจะที่สีชมพูเนี่ยอาจจะเป็น purple sulfur bacteria ค่ะ ที่ทำให้เกิดเป็นน้ำสีชมพูค่ะ
ในวันนี้เรามาได้ทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นการตรวจคุณภาพน้ำเบื้องต้นอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อจะไปทดสอบยืนยันความแน่ชัดอีกครั้งหนึ่งในห้องปฏิบัติการค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟปาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย